โอเค เรามาพูดถึงคำศัพท์ที่ว่าที่ญี่ปุ่นหรือคนที่วงการปลาคาร์ฟเนี่ยเขาชอบพูดกันบ่อยๆก็คือคำว่าอยากได้ปลาที่เป็นพวก Tategoi Tategoi เนี่ยคือปลาถ้าเป็นภาษาไทยเราจะแปลง่ายๆว่าเป็นปลาที่มีอนาคต ก็คือปลาที่หวังอนาคตได้ เป็นปลาสวยเป็นพิเศษ หรือคาดว่าจะสวยเป็นพิเศษ นะ ปลาพวกนี้เป็นปลาที่นักเลี้ยงปลาชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเก็บไว้ก่อน จากปลาที่คัดมาเขาจะคัดเก็บตรงนี้เป็น Tategoi ก่อน เพื่อเตรียมไว้สำหรับเป็นปลาที่จะเลี้ยงเป็นปลาใหญ่ แล้วก็เป็นปลาที่สำหรับเป็นปลาที่จะไว้ประกวดหรือเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต ทีนี้ในบ่อเลี้ยงปลาของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีขีดจำกัดในการเลี้ยง ในบ่อหนึ่งเนี่ยบ่อใหญ่ๆเนี่ยเขาใส่ปลาไม่กี่ตัว เพื่อให้ปลาเนี่ยโตแบบได้คุณภาพเต็มที่ที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเป็นปลาในเกรดที่จะเอาไปประกวดได้ ให้ perfect ที่สุด ส่วนปลาเล็กที่จะทำให้ปลาใหญ่ก็เหมือนกันเขาก็จะมีขีดจำกัดว่าบ่อเนี้ยใส่ได้แค่อย่างมากที่สุดคือ100ตัวอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขามีบ่อแค่10บ่อเขาก็จะใส่ได้แค่1,000ตัว หรือ100ตัวก็แล้วแต่ปริมาณบ่อปริมาณขนาดของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเขาเลือกมาเนี่ยอย่างสมมติว่าเขามีขีดจำกัดว่าปีหนึ่งเขาจะเตรียมปลาลงไปปล่อยบ่อดินเพื่อรอเป็นปลาอนาคตเนี่ย ได้แค่ประมาณ100ตัวเนี่ยแต่เวลาเขาเลือกปลาเก็บไว้เพื่อเป็น Tategoi เนี่ย บางทีเขาเก็บไว้ถึงประมาณ 2-3 พันตัว แต่ใน 2-3 พันตัวเนี่ยบางทีพอมันเริ่มโตขึ้นมันก็เริ่มรู้ว่าใช้ไม่ได้ อย่างเช่นตอนเด็กๆดูแล้วตัวนี้สวยมาก body ดีมากแต่กลับกลายเป็นมีแนวโน้มว่าเป็นตัวผู้เขาก็จะพยายามคัดออก เขาก็จะพยายามเก็บที่ตัวเมียเป็นหลัก